สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะฮะมารับรถสวยๆสภาพนางฟ้าเลยนะครับผม คันนี้นะฮะเป็นล้อ ที อาร์ ดี นะครับผมนะสวยมากเจ้าแต่งเจ้าของแต่งไว้เยอะมากเลยนะครับ อ่าสียังสวยกริบเลยนะครับผมราคานี่บอกสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม <coughs> ราคาตั้งไว้ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็พอนะครับผมราคาพิเศษไปเลยต้อนรับปีใหม่ต้อนรับสงกรานต์ตาโปรเจคเตอร์นะฮะสวยเราไม่เปิดไฟอะไรให้เบิ่งนะ ราคานี้อ่าเจ้าของรถนี่แต่งมาร่วมๆสามแสนนะครับผม นะวันนี้ อ่าท่านจะไปเอารถญาตินะครับผมพอดีญาติส่งงวดไม่ไหวก็เลยจะขายอ่าจะปล่อยยึดพอดีเสียดายรถมันเป็นป้ายแดงก็เลยจับไปเอาคันนั้นไว้นะครับผม จับไปเอาคันนั้นไว้ก็เลยขายคันนี้มาให้ผมคืนอ่าพี่น้องดูนะสวยมากนะครับตาโปรเจคเตอร์นะสวยมากเลยพี่น้อง สุดยอดเลยนะฮะ เฉพาะตานี้ก็โอ้โหหลายตังค์นะครับพี่น้อง สนใจนะครับผมสนใจศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับผมนะสวยจัดเลยเป็นรถปีห้าเจ็ดนะครับผม มีจอด้วยนะฮะมีจอด้วยนะครับผม <coughs> โอ้สวยมากพี่น้องท่านใดสนใจทักทายมาได้เลยนะฮะมัดจำมานะฮะส่งเลยนะครับราคานี้ไม่ได้ลดนะครับผมเป็นราคาพิเศษนะครับ สำหรับต้อนรับสงกรานต์นะฮะ <coughs> มีจอ Android ด้วยนะครับผมนะฮะสุดยอดเลยนะครับผม สนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะฮะดูคลิปแล้วสนใจยกโทรศัพท์มาเลยนะพร้อมส่งนะฮะ มัดจำมาวันนี้พรุ่งนี้ส่งได้นะครับผม นะฮะ <coughs> สวยนะฮะล้อ ที อาร์ ดี แต่ล้อนี่ก็คุ้มแล้วครับผม ล้อก็คุ้มแล้วนะครับผมสวยมากสวยจัดเลยนะฮะสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก จี นะครับผมคันนี้นะฮะมีกล้องหลังด้วยมีจอนะฮะด้วยนะครับ เราจะกำลังกลับสุรินทร์นะครับผมนะวันนี้อยู่ที่โคราชมาซื้อรถที่โคราชนะครับผม สวยจัดสภาพนางฟ้าเลยนะฮะพี่น้อง นี่สวยจริงๆนะครับผมไม่มีที่ตินะฮะ <coughs> ก็พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับเกียร์ออโต้นะครับประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะฮะ ราคาพิเศษราคาเร้าเร้าใจเลยนะครับพี่น้องนะครับผม <coughs> สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนะ สวยจัดนะสวยจัดนะครับผมนะโอ้โหพี่น้อง สนใจก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับผมนะสวยสวยนะ นี่อยู่ที่โคราชนะฮะ <coughs> แต่งมาเยอะขี่ไปทำงานทุกวันพอดียศญาติพี่น้องเขาจะปล่อยยึดนะฮะพอดีแกก็เลย อ่า ขายขายผมแอร์นี่หนาวเลยโอ้โห ยอดเลย จอด้วยนะครับผม เบาะสวยนะ อ่ะ พี่น้องคลิปนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อนะครับรีบกลับบ้านนะครับมันดึกแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม